ทีมบางกอกกล๊าส FC แชมป์มูลนิธิไทยคม FA คัพ 2014 เสริมทัพอย่างต่อเนื่องเพื่อลุยศึกในฤดูกาล 2015 ล่าสุดได้คว้าตัวอนุวัฒน์ พรหมโยธา ตัวรุกวัย 24 ปีที่ย้ายมาจากทีมจามจุรียูไนเต็ดในศึก AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 เข้ามาร่วมทัพด้วยสัญญา 3 ปีโดยไม่เปิดเผยค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้ ซึ่งอนุวัฒน์ถือว่าเป็นนักเตะรายที่ 3 ที่ย้ายเข้ามาร่วมทีม BG ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล 2015 ต่อจากเกรนโดโอลิเวล่าและณรงค์จันทร์เสวก สำหรับอนุวัฒน์ พรหมโยธาปัจจุบันอายุ 24 ปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ริมเส้น มิดฟิลด์ตัวกลางและกองหน้า
ก็รู้สึกดีใจนะครับ ยินดีที่ได้เข้ามาร่วมทีม BGFC ครับ เป้าหมายก็ ถ้ามีโอกาสก็จะ ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ก็ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ถึงไม่มีผลงานก็ขอฝากติดตามด้วยครับ อนุวัฒน์ พรหมโยธาครับผม